5 สิ่งที่คุณควรทำเมื่อตื่นนอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานตลอดทั้งวัน สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Blank Monday Podcast ช่องเราเป็นช่องที่ให้แนวคิดดีๆเหมือนเพื่อนมาเล่าให้ฟัง สามารถพูดคุยกับเราผ่านกล่องคอมเมนต์ได้ตลอดเลยครับ เราจะมาพูดเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากสำหรับชีวิตการทำงานของเรา นั่นก็คือช่วงเวลาตื่นนอน ทุกคนเคยสังเกตไหมว่าบางวันเราตื่นมาแล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่า พร้อมเผชิญหน้ากับงานทุกอย่าง แต่บางวันกลับรู้สึกเหนื่อยล้า ง่วงนอน และขาดแรงจูงใจในการทำงาน ความแตกต่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองเฉยๆ แต่มักจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำในช่วงชั่วโมงแรกหลังตื่นนอน วันนี้ผมจะแชร์ 5 สิ่งง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้ทุกเช้า เพื่อให้วันของคุณเริ่มต้นอย่างมีพลัง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดทั้งวัน สิ่งที่ 1 ดื่มน้ำเปล่าทันทีที่ตื่น เรื่องแรกที่เราต้องทำคือ ดื่มน้ำเปล่า 1-2 แก้วทันทีที่ตื่นนอน ก่อนที่จะทำอะไรอื่น ทำไมต้องเป็นน้ำเปล่า เพราะหลังจากที่เรานอนหลับไป 7-8 ชั่วโมง ร่างกายของเราจะอยู่ในสภาวะขาดน้ำ เลือดจะข้นขึ้น สมองได้รับออกซิเจนน้อยลง ทำให้เรารู้สึกง่วง และไม่กระปรี้กระเปร่า การดื่มน้ำเป็นการรีบูตระบบร่างกายช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น สมองได้รับออกซิเจนมากขึ้น และช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร คำแนะนำคือ วางแก้วน้ำไว้ข้างเตียงก่อนนอนเพื่อที่ตื่นมาแล้ว จะได้ดื่มทันที หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหรือชาในช่วงแรก เพราะคาเฟอีนจะทำให้ร่างกายขาดน้ำมากขึ้น หลายคนที่ลองทำแล้วบอกว่า แค่เปลี่ยนนิสัยนี้อย่างเดียวพลังงานตอนเช้าดีขึ้นเยอะเลย สิ่งที่ 2 ยืดเส้นยืดสาย 5-10 นาที สิ่งที่ 2 ที่เราควรทำคือการยืดเส้นยืดสาย หรือออกกำลังกายเบาๆสัก 5-10 นาที หลังจากนอนนิ่งๆมาหลายชั่วโมง กล้ามเนื้อและข้อต่อของเราจะแข็งตัว เลือดไหลเวียนช้าลง การยืดเส้นยืดสายจะช่วยปลุกร่างกายให้ตื่นตัว เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และเตรียมความพร้อมให้กับกล้ามเนื้อสำหรับกิจกรรมต่างๆในวันนั้น ไม่ต้องทำอะไรหนักหนาแสนเข็ญ แค่ยืดแขน ยืดขา หมุนคอ หมุนไหล่ หรือทำท่ากายบริหารง่ายๆก็เพียงพอแล้ว การออกกำลังกายตอนเช้ายังช่วยปล่อยฮอร์โมนเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข ทำให้เรารู้สึกดีมีพลังและพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ถ้าคุณมีเวลามากกว่านี้ ลองเพิ่มการออกกำลังกายที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น เช่น กระโดดตบ หรือวิดพื้นสัก 10-20 ครั้งจะช่วยเพิ่มพลังงานได้มากขึ้น สิ่งที่ 3 ฝึกสมาธิหรือหายใจลึกๆ 3-5 นาที การฝึกสมาธิหรือการหายใจลึกๆ แค่ 3-5 นาที ซึ่งอาจจะฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวกับการทำงาน แต่จริงๆ แล้วมันมีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานมากทีเดียว ในโลกที่เราต้องเผชิญกับข้อมูลข่าวสารมากมาย ความเครียด และการแข่งขัน การเริ่มต้นวันด้วยจิตใจที่สงบ จะช่วยให้เราจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น วิธีง่ายๆ คือ หาที่นั่งที่สบาย หลับตา แล้วหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ นับ 1-4 แล้วหายใจออกช้าๆ นับ 1-4 เช่นกัน ทำซ้ำไปเรื่อยๆ หรือถ้าคุณยังไม่คุ้นเคยกับการนั่งสมาธิ ลองใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยฝึกสมาธิ เช่น Headspace หรือ Calm ก็ได้ การฝึกสมาธิเป็นประจำจะช่วยเพิ่มสมาธิ ลดความเครียด และช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากในการทำงาน สิ่งที่ 4 เขียนแผนงานหรือเป้าหมายประจำวัน การใช้เวลาสัก 5 นาทีในการเขียนแผนงานหรือเป้าหมายสำหรับวันนั้น หลายคนเริ่มทำงานโดยไม่มีแผน ทำไปเรื่อยๆ ตามที่งานมาหา ผลก็คือ ท้ายวันแล้วรู้สึกว่าทำงานไปเยอะแยะ แต่ไม่ได้ผลงานที่สำคัญออกมา การวางแผนตอนเช้าจะช่วยให้เรารู้ว่า วันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง อะไรสำคัญที่สุด อะไรที่ต้องทำให้เสร็จก่อน ผมแนะนำให้เขียนแค่ 3-5 งานหลักที่ต้องทำในวันนั้น แล้วเรียงลำดับความสำคัญ งานไหนที่สำคัญที่สุดให้ทำก่อน เพราะตอนเช้าเราจะมีพลังงานและสมาธิมากที่สุด คุณอาจจะเขียนลงในสมุดโน้ต หรือใช้แอปในมือถือก็ได้ สิ่งสำคัญคือต้องเขียนให้เห็น ไม่ใช่แค่คิดในใจ เพราะการเขียนจะช่วยให้สมองจำและมุ่งมั่นกับเป้าหมายมากขึ้น บางคนชอบเขียนเป้าหมายระยะยาวด้วย เช่นเป้าหมายของสัปดาห์ เดือน หรือปี เพื่อให้งานประจำวันเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ สิ่งที่ 5 ทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ สิ่งสุดท้ายแต่สำคัญไม่แพ้กันคือการทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ หลายคนข้ามอาหารเช้า หรือทานแต่ขนมปัง กาแฟของหวาน ซึ่งจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นลงแบบสุดขั้ว ผลก็คือ เราจะรู้สึกมีพลังแป๊บเดียว แล้วก็เหนื่อยล้าตามมา อาหารเช้าที่ดีควรมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ไขมันดี และใยอาหาร เช่น ไข่ต้ม ข้าวโอ๊ต ผักใบเขียว ถั่วต่างๆ อะโวคาโด หรือผลไม้ โปรตีนจะช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น และให้พลังงานที่ค่อยๆ ปล่อยออกมา คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน จะให้พลังงานแบบยั่งยืน ไม่ใช่แบบขึ้นลงเหมือนน้ำตาล ส่วนไขมันดีจากอะโวคาโด ถั่ว หรือปลา จะช่วยในการทำงานของสมอง และช่วยให้เราสมาธิดีขึ้น ถ้าคุณรีบตอนเช้า ลองเตรียมอาหารเช้าไว้ล่วงหน้า เช่น ทำ overnight oats หรือต้มไข่แข็งไว้ในตู้เย็น เคล็ดลับการสร้างนิสัยใหม่ ผมรู้ว่าการเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อเราต้องตื่นเช้าขึ้น หรือทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน คำแนะนำคือ อย่าพยายามทำทั้ง 5 อย่างพร้อมกันตั้งแต่วันแรก เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน เช่นการดื่มน้ำทำสัก 1-2 สัปดาห์ให้เป็นนิสัย แล้วค่อยเพิ่มสิ่งที่ 2 เข้าไป หรือถ้าคุณไม่มีเวลาเยอะสระอาลองปรับลดเวลาลง เช่น ยืดเส้นยืดสายแค่ 2-3 นาที นั่งสมาธิแค่ 1-2 นาที ก็ยังได้ประโยชน์ สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ ทำทุกวันแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบ ดีกว่าทำแบบสมบูรณ์แบบแต่ทำได้แค่บางวัน อีกเคล็ดลับหนึ่งคือ การเตรียมของล่วงหน้า วางแก้วน้ำไว้ข้างเตียง เตรียมเสื้อผ้าสำหรับออกกำลังกาย เตรียมสมุดโน้ตและปากกา เตรียมอาหารเช้า เมื่อทุกอย่างพร้อม เราจะทำได้ง่ายขึ้น ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับ เมื่อคุณทำ5สิ่งนี้เป็นประจำ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงใน 1-2 สัปดาห์ อันดับแรก คุณจะรู้สึกมีพลังงานมากขึ้นตลอดทั้งวัน ไม่ง่วง หลังทานข้าวเที่ยง ไม่รู้สึกเหนื่อยล้า 2. คุณจะมีสมาธิดีขึ้น ทำงานได้นานขึ้น ไม่ฟุ้งซ่านง่าย 3. คุณจะจัดการเวลาได้ดีขึ้น เพราะมีแผนงานชัดเจน รู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง 4. คุณจะรู้สึกควบคุมชีวิตได้มากขึ้น ไม่รู้สึกว่าถูกงานหรือสถานการณ์ต่างๆผลักดัน 5. คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะรู้สึกว่าเริ่มต้นวันได้ดี และที่สำคัญที่สุด คุณจะรู้สึกพอใจกับผลงานมากขึ้น เพราะทำงานอย่างมีจุดมุ่งหมาย ไม่ใช่แค่ทำไปเรื่อยๆ บทสรุป วันนี้เราได้พูดถึง 5 สิ่งง่ายๆ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน นั่นคือ 1. ดื่มน้ำเปล่าทันทีที่ตื่นนอน 2. ยืดเส้นยืดสาย 5-10 นาที 3. ฝึกสมาธิหรือหายใจลึกๆ 3-5 นาที 4. เขียนแผนงานหรือเป้าหมายประจำวัน 5. ทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ ทั้ง 5 สิ่งนี้ใช้เวลารวมกันแค่ประมาณ 20-30 นาที แต่จะส่งผลต่อคุณภาพของทั้งวัน จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ จะให้ผลลัพธ์ใหญ่ ในระยะยาว ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรง แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ และทำให้เป็นนิสัย ลองเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าทำได้ง่ายที่สุด แล้วเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลย รับรองว่าคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกด Like กด Subscribe ช่อง Blank Monday แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ